ช่วงข้างรั้ววงคำเหลา สนับสนุนโดย เครื่องดื่มฉลาม
หรือเช็คดูนะอย่าให้ขักอย่าให้เกิงขาก็ไม่รีเกิงก็ไม่รี นุ่งก็ไม่รีไรวะ
จ้า
ทำอะไรกันนะแปะ
อ๋อ
จะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวว่าจะไปแก้บงที่ท้ายซอยหน่อย
ไปแก้บนแล้วครับ
ใช่
แล้วอาจิตไปด้วยไหม
อ๋ออาจีก็ไป
อาแปะงั้นผมตามไปดูด้วยนะครับ
หรือจะไปทำไม
ไปดูอาจิตแก้บน มันคงจะน่าดูมากเลยนะแปะ
ว่าจะถือว่าลือเนี่ยลือไม่ฉลาดไงรู้พูดไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงกลางกันแล้วกันนะ
อย่ากำกำปั้น ครับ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 ผม
มาซื้อยาแก้ไอเหรอ
<coughs> ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ไหม ว่าไปแป๊บหนึ่ง วันลือเฝ้าร้านให้ทีหรือว่าจะตอบแทนลือเป็นยาแก้ไอแล้วกันนี่ยาแก้ไอนี่ ไว้กินหลังอาหารเป็นยาแรงมากเลย
อ๋อ
ข้อสำคัญลือห้ามกินในขณะขับรถลือเอายาไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวว่ามาไปอาจิกไปแก้บงกันอย่าเพิ่งกินนะเราว่ากลับมาก่อนนะ
ครับ ครับผม ยาแก้ไอตรานกหัวแดง สรรพคุณ ห้ามกินขณะขับรถเพราะจะทำให้ง่วง เอ๊ะ นี่เราก็ไม่ได้ขับรถนี่ กินไปมันก็คงไม่ง่วงหรอกเนาะกินเลยดีกว่าอาแปะ
อาจิ๊กหรือดูซิว่าทำไมล้างเรามันโล่งๆวะ
เอ้าอัวจะไปรู้ได้ยังไงอะป๊า
อาจิ๊ก
หลับสนิทขนาดนี้ป๊าคนแก่ฝาบ้านไปก็ไม่รู้เรื่องหรอก
นี่อย่าพูดว่าสมบัติสำนวนได้ไหมช่วยกันเรียกให้มันตื่นมาก่อนอาสิงไว้อาสิง
สวัสดีครับคุณชายใหญ่
คุณชายใหญ่อะไรนี่ห้องเต้ไว้
ผมคารวะท่านฮ่องเต้
ไปห้องน้ำเลยไปนี่มันล้างอ้ว
เอาผมอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
หรือกินยานี่เข้าไปใช่ไหมเนี่ยฮะโอ้โห
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เหลือแค่นี้เองว่าบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเพิ่งกินยาร้อยว่ากลับมาก่อนยานี่มันกินแล้วมันจะง่วง
แต่อาแปะบอกว่าห้ามกินตอนขับรถไม่ใช่เหรอครับ ถ้ากินตอนขับรถมันจะง่วงใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่ได้ขับรถซะหน่อยนะครับผมกินแล้วก็ผมเฝ้าบ้านนะครับไม่ได้ไปไหนเลยครับมันจะง่วงได้อย่างไร อาแปะ
นี่เรื่องโง่หรือว่า ฉลากไม่ทางกลางรู้ทำไปถึงกลางวะเนี่ยฮะ
ขึ้นข้างบนดีกว่าไม่รู้อะไรหายบ้างเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปนอนด้วยพี่ง่วงเหมือน